รีวิวไปเรื่อยวันนี้นะคะ พามาที่อำเภอบางปะหันนะคะ จังหวัดอยุธยานะคะ ร้าน GoodDay allDee cafe นะคะ ตอนนี้นะคะ ร้านก็ได้แต่งเป็นสไตล์ธีมคริสต์มาสแล้วนะคะ มีมุมให้ถ่ายรูปหลายมุมเลยค่ะ ที่ร้านนะคะมีทั้งชั้น 1 และชั้น 2 นะคะ เข้ามาแล้วนะคะ บรรยากาศก็จะออกแนวอบอุ่นนิดนึงนะคะ ด้วยโทนสีต่างๆเนาะ ในร้านนะคะก็จะมีทั้งขนมอาหารเครื่องดื่มนะคะ มีครบทุกอย่างเลยค่ะ และมีไอศกรีมแบบถ้วยด้วยนะคะ ให้บริการอยู่ เดินเข้ามานะคะ ก็จะเป็นโซนด้านหลังนะคะ ก็จะมีจุดไว้ให้ถ่ายรูปอีกนะคะ คือร้านนี้นะคะ จุดถ่ายรูปคือเยอะมากเลยค่ะ ทางเดินขึ้นชั้น 2 นะคะ ก็จะมีจุดถ่ายรูปอีกนะคะ เรื่องที่นั่งก็ไม่ต้องห่วงเลยนะคะ ที่นี่ที่นั่งคือเยอะมาก มีสะพานเชื่อมชั้น 2 นะคะ ให้ดูวิวด้านล่างได้ด้วยนะคะ ชั้น 2 โซนด้านหน้านะคะ ก็จะสามารถมองเห็นด้านล่างนะคะ ได้เลยนะคะ ยังไงฝากร้าน GoodDay allDee cafe ไว้ด้วยนะคะ